สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ผมชาเต้ยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็อย่างที่ทุกท่านเห็นเลยนะครับ ผมจะพาทุกท่านนะครับ มาชมพระของขวัญนะครับ ของหลวงพ่อสมชายวัดปาริวาสนะครับ เป็นพระของขวัญปีใหม่นะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองนะครับ นี่ก็จะเป็น พระเนื้อดินเผานะครับ ผมเป็นพิมพ์ พระคงนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีหลาย วรรณะเลยนะครับ หรือว่าหลายสีเลยนะครับ เห็นไหมฮะ นี่ แล้วก็จะมีอีกหนึ่งเครื่องรางนะครับ ก็คือ นี่นะครับผม แก้วนิมิตนั่นเองนะครับ หรือว่าลูกแก้วนิมิตนะครับ นี่เห็นไหมเอ่ย อ่า เขาก็จะเลเซอร์มานะครับ โอเคครับ ไม่เป็นการเสียเวลานะฮะ เดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดกันเลยดีกว่าครับ อ่า ผมก็ขอ เปิดองค์นี้ก่อนเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นกล่องเดิมๆมา จากวัดเลยนะครับ อ่า เป็นของดีราคาถูกนะครับ อ่า เป็นพระของขวัญนั่นเองนะครับ หลวงพ่อสมชายท่าน อ่า เมตตามากๆเลยนะครับ ผม จำหน่ายที่ตู้วัตถุมงคลนะครับ วัดปาริวาสนะครับ องค์ละยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับ อ่า นี่ก็คือ ราคามาจากตู้วัดเลยนะครับ ผมก็คือองค์ละยี่สิบบาทนะครับ ส่วนลูกแก้วนะครับ แบบนี้นะฮะ อ่า ลูกละสิบบาทเท่านั้นนะครับ ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองนะครับ โอเคครับ เรามาลงกล้องดู ความสวยงามรายละเอียดของ พระคงกันดีกว่านะฮะ อ่า เรามาลงกล้องกันเลยนะครับ เห็นไหมครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ บางองค์เขาก็จะติดตรงติดสร้อยมาด้วยนะครับ สร้อยสังวาลนะฮะ อ่า แต่องค์นี้ไม่มีนะครับ นี่นะครับ มาดูเนื้อนะครับ มวลสารนะครับ เป็นเนื้อดินเผานะครับ นี่นะฮะ มีหน้ามีตานะครับ สำหรับพระองค์นี้นะครับ สวยงามมากๆเลยนะฮะ เป็นไงครับ คมๆเลยนะครับ นี่นะฮะ นี่ครับ เรามาดูตูดกันนะครับ มาดูก้นกันนะฮะ เป็นแบบนี้นะฮะ อ่า แล้วก็เรามาดูข้างหลังครับ ข้างหลังเขาจะปั๊มคำว่าวัดปาริวาสมานะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็พศนะครับ อ่า พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ก็คือเขาออกมาตอนปีใหม่นะฮะ อ่า สำหรับ พระรุ่นนี้นะครับ พระคงรุ่นนี้นะฮะ นี่นะครับ วัดปาริวาสนะครับ แล้วมีพศนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ นี่นะฮะ ถ้าพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ท่านใดนะครับ ผ่านไปแถววัดปริวาสนะครับ แนะนำให้ไปเช่าบูชามานะครับ ราคาถูกมากๆนะครับ ยี่สิบบาทเท่านั้น นี่ก็คือลูกแก้วนะครับ ลูกละสิบบาทนะฮะ ราคาออกจากที่วัดนะครับ เขาก็จะเลเซอร์ยันมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมีคำว่าวัดปริวาสมานะครับ นี่นะครับ แก้วนิมิตนะครับ จำนวนการจัดสร้างหลักหมื่นนะครับ จากข้อมูลที่ผมได้มานะฮะ หลักหมื่นต้นๆเท่านั้นนะครับ ลูกแก้วก็หลักหมื่นนะครับ สำหรับพระคงก็หลักหมื่นต้นๆนะฮะ จำนวนการจัดสร้างนะครับ เรามาดูสีนี้กันดีกว่าครับ นี่นะครับ สำหรับสีนี้ก็จะออกสีส้มเลยนะฮะ เห็นไหมครับ หน้าตาชัดเจนนะครับ นี่ เห็นไหมครับ หน้าตาคมชัดเลยนะครับ นี่นะฮะ นี่นะ ติดสะดือมาด้วยนะครับ สะดือจุ่นนะครับ เห็นไหมครับ นี่องค์นี้สะดือจุ่นมาเลยนะฮะ ดูใบโพนะครับ สวยงามมากๆ คมๆเลยนะครับ นี่นะครับ ชมดูด้านหลังครับ นี่ด้านหลังนะฮะ ก็คมชัดนะครับ เห็นไหมฮะ อ่า เรามาดูอีกองค์นึงครับ มาดูอีกองค์นึง นี่ องค์นี้ก็จะเล็กๆหน่อยนะครับ เห็นไหมครับ บางๆนะฮะ เขาก็จะมีหลายขนาดนะครับ มีแบบปุ้มปุ้ยด้วยนะครับ ก็คือแบบหนาๆเลยนะฮะ นี่นะ นี่ก็หน้าตาคมชัดนะครับ เห็นไหมครับ วันหน้าผิวก็จะไปอีกแบบนึงนะฮะ ออกเทาๆส้มๆนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะฮะ เรามาชมดูด้านหลังครับ นี่ด้านหลังปั๊มมาวัดปริวาสนะครับ แล้วก็ มีพศนะครับ สำหรับองค์นี้เนื้อหามวลสาร ชัดเจนนะครับ เห็นไหมครับ สวยนะครับ ส่วนตัวผมมองดูว่าสวยนะครับ เห็นไหมครับ นี่ หน้าตาชัดเจนนะครับ โอเคครับ นี่เราผมจะให้ดูอีกองค์หนึ่งนะครับ ที่ มีสร้อยสังวาลนะครับ แล้วก็องค์หนาๆนะครับ ปุ้มปุยนั่นเองนะ ผมขอเรียกเป็นองค์ปุ้มปุยนะฮะ นี่เลยนะครับ เห็นไหมครับ องค์นี้ก็จะหนาๆนะครับ เรามาลงกล้องผ่านซีนกันเลยนะฮะ เห็นไหมเอ่ย องค์นี้ก็จะออกเทาๆนะ แต่หนามากๆเลยนะครับ เห็นไหมครับ หนากว่าองค์นี้อีกนะครับ นี่เห็นไหมฮะ ความหนานะครับ เขาก็จะมีหลายขนาดนะฮะ นี่ผมวัดให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะฮะ องค์นี้หนามากๆเลยนะครับ นี่หนานะฮะ ด้านหลังก็จะปั๊มแบบนี้นะครับ วัดปาริวาสนะฮะ แต่องค์หนาๆนี่ปั๊ม ชื่อวัดไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ อ่าเรามาดูอีกองค์หนึ่งนะฮะที่มีสร้อยนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมเอ่ย องค์นี้มีสร้อยนะฮะ เห็นไหมครับสร้อยสังวาลนะครับ คู่มาเลยนะครับ นี่นะฮะ วันหน้าผิวก็จะไปอีกแบบหนึ่งเลยนะครับ นี่ด้านหลังนะครับ ดูด้านหลัง ด้านหลังก็ชัดเลยนะครับสำหรับ องค์นี้นะครับ วัดปาริวาสนะครับ นี่นะคมชัดลึกเลยนะครับ นี่สวยงามมากๆ โอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด ซับสไครบ์เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ คลิปใหม่ๆของผมนะครับ ว่าผมจะเอาอะไรมาให้พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมนะครับ นี่นะฮะหน้าตาคมชัดนะครับ ถ้าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ พระรุ่นนี้นะครับ ของหลวงพ่อสมชายวัดปาริวาสนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับหลวงพ่อสมชายนั้นท่านเป็นศิษย์ ท่านเป็นศิษย์เอกของหลวงปู่วงนะครับอดีตเจ้าวาดวัดปาริวาสนะครับผม ผู้สร้างเสือโลหะนะครับ ที่แพงที่สุดในประเทศไทยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ กราบสวัสดี ครับ